กลายเป็นประเด็นที่เดือดดาลไฟลุกอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งตอนนี้นะครับเมื่อนักร้องสาวรุ่นใหญ่อย่างพี่ตั๊กแตนชลดาโพสต์ข้อความฟาดใครไม่รู้ครับไฟลุกเต็มโซเชียลไปหมดหลายคนอ่านข้อความที่พี่ตั๊กแตนโพสต์แล้วมีชาวเน็ตบางคนพุ่งเป้าไปที่นักร้องคู่หูอย่างจ๊ะเอมแบบเต็มๆครับเรื่องนี้ครับเพจข่าวคนลูกทุ่งนะครับเขาเปิดเผยข้อมูลออกมาว่าได้พูดคุยกับทั้งผู้จัดการของคุณตั๊กแตนและจ๊ะนงผณีที่ยังงงๆกันเป็นไก่ตาแตกอยู่ว่าเอมไปทำอะไรให้ตั๊กแตนขุ่นเคืองใจได้ขนาดนี้ โดยผู้จัดการของพี่ตั๊กแตนนะครับบอกว่าไม่ขอให้ข้อมูลใดๆครับบอกเพียงว่าให้พี่ตั๊กแตนชี้แจงเองจะดีกว่าในขณะที่จ๊ะนงผณีนะครับก็สายตรงไปถึงพี่ท็อปนะครับเพจแอดมินเพจคนลูกทุ่งเนี่ยบอกว่าพี่แตนกับเอมเนี่ยมีเรื่องอะไรกันหรอถ้ามีผิดใจอะไรพร้อมจะเปิดใจคุยและจ๊ะก็ได้คุยกับเอมแล้วก็ไม่เคยผิดใจอะไรกับพี่ตั๊กแตนนะ ถ้าในกรณีที่เอมเคยด่านักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งลงโซเชียลเป็นนักร้องชื่อย่อบอใบไม้ที่เคยไปโชว์ที่ต่างประเทศแล้วให้เอมลงจากเวทีหยุดโชว์อันนี้เอมยอมรับว่าด่าจริงแต่ไม่ใช่ตั๊กแตนชลดาแน่นอนเอมยืนยันเพราะทุกวันนี้ยังเอาเพลงของตั๊กแตนไปร้องโชว์อยู่เลยเป็นไปไม่ได้ที่จะเอามาด่ากันขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมพี่ท็อปสราวุธนะครับแอดมินเพจคนลูกทุ่งเนี่ยเขาบอกว่าแหล่งข่าวบอกว่ามันมีแชทข้อความหลุดไปจากกลุ่มหนึ่งครับที่มีบรรดากวนเก้งกวางและรวมสารพัดแดนเซอร์ในกลุ่มเนี่ยว่าเอมเนี่ยมีข้อความแชทด่าพี่ตั๊กแตนในกลุ่มนั้นแล้วแชทมันหลุดไปถึงพี่ตั๊กแตนพี่ตั๊กแตนได้อ่านปุ๊บปรี๊ดแตกสิครับจากกรณีเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยงานจ้างที่เจ้าภาพจ้างลำไยนะเขาบอกจากกรณีเหตุการณ์เรื่องงานจ้างที่เจ้าภาพเนี่ยมีการว่าจ้างลำไยจ๊ะตั๊กแตนไปร้องเพลงในงานเดียวกันแต่ปรากฏว่าเจ้าภาพมีการขยับคิวให้ลำไยเนี่ยขึ้นไปโชว์ก่อนเพราะต้องวิ่งงานอีก2งานส่วนตั๊กแตนเนี่ยขึ้นโชว์วงที่2เพราะต้องไปต่อที่โคราชและปิดท้ายด้วยจ๊ะนงผณีครับซึ่งทั้ง3ศิลปินเนี่ยตกลงคิวกันไว้แบบนี้ไม่มีปัญหาลงตัวทุกอย่างแต่งานนี้ไม่มีคิวเอมไปโชว์กับจ๊ะหากจะเกิดเรื่องจากเหตุการณ์นี้จะทำให้เอมไม่โอเคที่ตั๊กแตนขอขึ้นแสดงก่อนทำให้เอมต้องรอนานซึ่งจ๊ะนงผณีบอกนะครับพี่จ๊ะบอกว่างานนี้ไม่ได้มีเอมไปด้วย ไม่ได้ไปงานนี้อย่างแน่นอนและไม่เกี่ยวกับงานนี้แน่นอนอย่างไรก็ตามครับหากพี่ตั๊กแตนยังเคืองใจใดๆกรณีแชทลับที่ว่านี้เนี่ยหลุดออกไปจริงๆจะมีแชทลับนี้จริงหรือเปล่าเนี่ยหรือเป็นการเข้าใจผิดเรื่องเอมด่านักร้องอีกคนอันนี้เนี่ยเอมเปิดอกเลยว่าด่าจริงแต่ไม่ได้ด่าตั๊กแตนแต่ด่านักร้องชื่อบอใบไม้ส่วนเรื่องนี้จะมีบทสรุปอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็คงต้องรอดูว่าทุกฝ่ายจะเปิดใจคุยกันด้านพี่จ๊ะนงผณีบอกก็พร้อมคุยนะครับแล้วก็อยากจะเคลียร์ใจเช่นกันทั้งเอมแล้วก็ตั๊กแตนเพราะว่าตอนนี้ถูกพุ่งเป้าไปนะครับขณะที่ในส่วนของพี่จ๊ะเองเนี่ยยังมีการแชร์ข้อความครับแล้วก็บอกนะครับว่าคุณผู้ชมบอกว่า นี่เอาที่พี่เอมก่อนนะครับพี่เอมเนี่ยบอกว่าจบอะไรก็กูโยงไปด่ากันสนุกปากกูไปทำอะไรให้อยู่เฉยๆก็โดนโยงเกลียดอะไรนักหนานี่ครับนี่ของทางด้านพี่เอมนะครับที่ถูกเป็นเป้าขณะที่พี่จ๊ะเนี่ยก็มีการแชร์นะครับข่าวของคนลูกทุ่งนะครับแล้วก็ระบุข้อความบอกว่าจบนะคะอักษรย่อจอไม่ได้ทะเลาะกับใครค่ะส่วนเรื่องแชทลับใครมีส่งมาเลยเพราะเจ้าตัวเอมเองก็ไม่เคยพูดถึงพี่เขาไม่เคยเจอกันอย่าโยงอย่าพิมพ์สนุกกันไปค่ะคนโดนโยงไม่สนุกด้วยจ้านี่ครับก็เป็นความเคลื่อนไหวออกมาจากทั้งพี่จ๊ะแล้วก็พี่เอมนะครับเดี๋ยวต้องรอฟังพี่ตั๊กแตนครับ